สวัสดีครับท่านผู้ชมถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมจะมาเปิดคลับสุขภาพนะครับคลับของคนที่อยากมีสุขภาพดีนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งยานะครับไม่ต้องผ่าตัดนะครับแต่เอ๊ะจอมยุ่งหายไปไหนครับเนี่ยปล่อยผมจัดรายการอยู่ได้คนเดียว
เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ไม่รอกันเลยอ่ะพี่ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีอีกทีครับ
ตอนรับเข้าสู่รายการคลับสุขภาพนะครับรายการที่เราจะมาแนะนำเรื่องราวดีๆให้กับคุณผู้ชมที่อยากมีสุขภาพดีนะครับพี่ก๊อฟนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะมาก่อนตั้งนานทำไมไม่เปิดรายการครับ
อืม ทำไมครับ <laughs> ผมอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเพิ่งวิ่งมาหน้าตาตื่นทีนี้เป็นอะไรมาฮะเนี่ย
โอ้ แน่นอนครับพอดีว่าไม่สบายพี่
ครับ
ไม่สบายแล้วก็กินยาเข้าไปครับกินยาแบบว่าแก้แพ้แก้ไข้เข้าไปพี่ก็เลยบอกว่าโอ้หลับยาวเลยครับเพิ่งตื่นแล้วก็รีบมาตอนนี้
ครับยาอะไรครับ อ๋อ โอ้โหน่าสงสารทีเดียวเชียวนะครับ
<laughs> ขออภัยด้วยแล้วกัน
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเป็นหวัดทั้งทีวันนี้ผมก็จัดให้เลยครับช่วงของคลับอร่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมี
ครับพี่ อืม อืม
เมนูดีๆเด็ดๆเลยนะฮะที่แก้โรคหวัดให้นะครับ
ครับน้ำลายไหลอีกแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้กินเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าพี่ก็ไปคนเดียวตลอดเลย
<laughs> แน่นอนแน่นอน
นะฮะแม่มีอะไรมาฝากแฟนรายการทางบ้านบ้างครับนอกจากเรื่องของความอร่อยแล้ว
ครับผม แล้วก็ช่วงของคลับสุขภาพผมไม่ได้หนีไปไหนไกล
อืม ครับ
อาจจะแซวว่าผมหนีไปไหนอีกคราวนี้ผมไม่ไปไกลเลยครับ
เหรอ
<laughs> ไม่ไปไกลเลยครับแค่
เหรอ
ไปโคราชครับ
นั่นไงครับไปอีกแล้วครับพี่น้องครับไปที่ไหนไม่เคยชวนจอมยุ่งเลยนะฮะไปเที่ยวอยู่คนเดียวกินอยู่คนเดียวโอ้
สนุกสนานอย่างมีความสุขอย่างสุขภาพดีครับไปโคราชนะครับไปที่ภูเพชรรีสอร์ทครับหากิจกรรมดีๆนะครับเป็นการออกกำลังกายเพื่อมาเพิ่มภูมิต้านหวัดครับ
ครับ ครับผม อืม โอ้อย่างนี้นี่เองนะครับไปเดี๋ยวเรามาติดตามดูดีนะฮะยิ่งช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับคุณผู้ชมถ้าอยากมีสุขภาพดีแล้วไม่เป็นหวัดจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับจะได้ไม่มาสายเหมือนจอมยุ่ง
ใช่ แล้วก็ช่วงอีกช่วงหนึ่งนะครับที่ลืมไม่ได้เลยคือคุยคุยครับทราบไหมครับวันนี้ใครมา
ครับพี่ อืม แน่นอนนะครับวันนี้เรียกว่าเป็นหนุ่มหล่อนะฮะนอกจากหล่อหน้าตาดีแล้วนะฮะยังเสียงดีอีกด้วยนะครับสาวๆห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้
เริ่มเสียงไม่ดีแล้วใช่ไหมครับผมว่าตอนนี้ให้จอมยุ่งไปพักแป๊บหนึ่งก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาพบกันทั้งหมดเนี่ยนะครับหลังโฆษณาครับ
ครับพี่ครับ ครับ พี่หมอกอล์ฟครับวันนี้ผมมาถามพี่หมอกอล์ฟนะแทนตัวแทนวัยรุ่นเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าช่วงนี้นี่เด็กวัยรุ่นมีปัญหาเรื่องผิวหน้าเยอะเหลือเกิน
ครับ ครับ
ฮะจะทำยังไงดีครับให้ผิวหน้าของเราดูดีเสมอครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการล้างหน้าที่สะอาดนะครับแล้วก็กระจัดความมันให้หมดนะครับไม่ล้วงแค่แกะเกาเวลาเกิดสิวเนี่ยก็จะทำให้ผิวเนียนได้ครับ
แสดงว่ามือเราต้องห้ามสนใช่ไหมพี่
ใช่ถ้าเกิดมีสิวห้ามแคะห้ามแกะทายาป้ายยาครับเท่านั้นเลย
อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวนะพี่ครับตัวนี้นี่ DNA High Series นี่เป็นชื่อที่ผมได้ยินบ่อยมากเลยช่วงนี้มันคืออะไรครับพี่ครับ
ครับ ในไฮซีรีส์นะครับรวมส่วนประกอบสรรพคุณของสารที่จะช่วยบำรุงผิวไว้ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น alpha arbutin beta glucan คอลลาเจน Q10 วิตามินซีและก็ salicylic acid รวมไปถึงสารที่ป้องกันการเกิดสิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังครับ
โอ้โหแล้วมันจะช่วยให้หน้าผมดีขึ้นยังไงได้บ้างครับเนี่ย
แน่นอนครับทั้งเรื่องของลบรอยดำกระชับรูขุมขนลบรอยเหี่ยวย่นป้องกันการเกิดสิวช่วยเรื่องของฝ้ากระเมื่อใช้ในระยะเวลานานเนี่ยก็จะทำให้ผิวพรรณเราดูเปล่งปลั่งนะครับต้านอนุมูลอิสระครับทำให้รู้สึกว่าเราจะ หนุ่มก่อนวัยนะครับหนุ่มกว่าวัยเองนะครับเนี่ย
โอ้โห หนุ่มกว่าวัยอีกด้วยนะพี่แหมแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยต้องใช้ตัวอื่นเพิ่มด้วยไหมฮะ
จริงๆแล้วตัวเดียวครบเลยครับทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยตัวเดียวพอไม่ต้องไปเปลืองหลายตัวไม่ต้องไปเสียเงินค่าเลเซอร์ให้เปลืองนะครับเพราะตัวเดียวก็อยู่แล้วนะครับแล้วก็ขวดหนึ่งเนี่ยเห็นขวดอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ
ใช้ได้นานต้อง1 เดือน
ขวดแค่นี้นะฮะใช้1
ใช
เดือนโอ้โหแบบนี้นี่อยู่นี่6
่
ขวดผมขอหมดเลยแล้วกันนะครับ
ครึ่งปีเลยนะน้อง
ผมขอหมดเลยแล้วกันนะครับพี่ครับแมวที่ขอบคุณมากๆนะพี่ครับไปแล้วครับกลับนะฮะขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคครับ
ค่ะวิธีการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ คือการดื่มน้ำให้ครบทั้ง 8 แก้วค่ะ ดื่ม แล้วก็ทานผักผลไม้ให้ครบ 5 หมู่นะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ เรื่องที่เครียดเนี่ยเราก็ไม่ควรเก็บมาคิดนะคะ บ่อยๆก็คือ คิดถึงวันข้างหน้าคิดถึงทำวันนี้ให้ดีที่สุดดีกว่าค่ะ ร่างกายก็จะสุขภาพดีตามไปด้วย สุขภาพใจก็จะดีขึ้นอีกค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมมาเป็นสมาชิกคลับกันเยอะๆนะคะ จะได้สุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีค่ะ
คลับสุขภาพ